สวัสดีค่ะ สะตอพลัดถิ่นมาพบกับแมวแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปไทยค่ะ เดินทางมาถึงชายแดนนอร์เวย์ตรงนี้เขาตั้งด่านค่ะ วันนี้ต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ปกตินะคะ รถก็ต้องขับเข้ามา เพื่อจะทำการให้เขาตรวจค่ะ ถ้ารถคันไหนตรงกับที่สายเขาแจ้งรายงานมา ก็จะต้องหยุดตรวจนะคะ แต่ของเราไม่มีไรผิดปกติ ก็ขับผ่านกันได้สบายค่ะ วันที่เดินทางออกมาเป็นวันที่ 24 มกราคมนะคะ อากาศก็ไม่เป็นใจค่ะ มีฝนลงแต่ไม่มานะคะ และก็มีหิมะมากมากเลยค่ะที่ประเทศนอร์เวย์ สองหนุ่มน้อยก็ยืนเพื่อรอรถตามที่เขาแจ้งมานะคะ ยังไม่มีเห็นรถมา เราก็ขับกันต่อไปค่ะ และก็ขับออกมาถนนเส้นหลักเส้นเดิมนะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปยังสนามบินที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ประเทศนอร์เวย์จะมีหิมะมากกว่าประเทศสวีเดนนะคะ และประเทศนี้จะมีภูเขามากกว่าประเทศสวีเดนค่ะ และก็มาเจอเจ้าถิ่นประจำถิ่นของนอร์เวย์อีกแล้วนะคะ คือรถที่ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ขับนำหน้าเราอยู่นะคะ อันนี้ก็กังวลกลัวจะไปสนามบินไม่ทันค่ะ แต่แมวก็โชคดีนะคะ เพราะรถคันนั้นมันเลี้ยวเข้าไปในเมืองค่ะ ถ้าไม่นั้นแหละโอ้ยได้หนังกลุ้มใจว่าเมื่อไรจะถึง เมื่อไรจะถึง เมื่อไรจะถึงนะคะ ขับมา2 ชั่วโมงค่ะ ก็เข้าเขตสนามบินแล้วค่ะ ลุงมี่ก็ไม่ได้มานานแล้วค่ะ เกือบจะล่งกันนะคะ แล้วก็หาที่จอดรถพบค่ะ เราก็ขับรถไปในลานจอดรถค่ะ ก็ตู้เพื่อจ่ายเงินค่ะสำหรับจอดรถนะคะ เดินเข้ามาในตัวอาคารค่ะ เพื่อจะเข้าไปเช็คอินข้างในนะคะ
โอ้ยนี่เพื่อนจนแล้วนี่ เดินชักชากันอยู่ได้
ตอนเช็คอินถ่ายไม่ได้นะคะ ตอนนี้แมวเดินมาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปกับสายการบิน แอมิเรตนะคะ